เอาละครับสำหรับสินค้าชิ้นนี้ คุณลูกค้าได้ทำ <laughs> พูดเร็วอีกแล้วคุณลูกค้าได้ทำการสั่ง เมนบอร์ดใบนี้ เล็กๆ น่ารักนะ MATX เป็น H310M DS2 2.0 ลูกค้า request ว่าทำคลิปแพ็คสินค้าให้ผมด้วยได้ไหมครับ ได้สิครับ พร้อมกับ sink แกนทองแดงสภาพสวย นี่ผมเช็ดให้แล้วนะ ไปเช็ดเพิ่มได้อีกหน่อยหนึ่ง ล้างให้แล้ว แต่ในการสั่งซื้อจะเขียนมาต้องไปล้างเองนะ แต่อันนี้ล้างให้ ลูกค้ามาจากช่อง YouTube ผมภูมิใจมาก ใบนี้สภาพสวยเลยครับ ดู ไม่มีฝาหลังนะ มี 5 ใบในล็อตนี้ออกไปแล้วใบหนึ่ง ราคาย่อมเยา ราคาย่อมเยาเพราะไม่มีฝาหลังก็เลยลดราคา Serial Number นี้ครับที่คุณลูกค้าจะได้ไป 20344000859 0 นี่ และฝากคลิป test สินค้าพร้อมกับเล่นเกม Divinity ไปด้วยนะครับ กับอาจารย์ติ่ง ที่กำลังจะเริ่ม ที่คลิปที่ปล่อยออกไปแล้วเป็น EP 0 เดี๋ยวจะทำ EP 1ทำใหม่ อาจารย์ติ่งเขาขอเป็นผู้นำแล้วก็จะให้เขาเป็นผู้นำเพราะว่าเหมาะอยู่แล้ว ไม่เชิงเป็นผู้นำหรอกเขาก็นำอยู่แล้ว แต่ว่าเขาขอเป็น host นั่นแหละ อ่ะ มาดูกัน H310M DS2 2.0 ดูความเงางาม ดูขาสิครับ อือหือ เดี๋ยวแพ็คไปให้อย่างดีนะ ลูกค้าถามคำถามมาเยอะอยู่ คำถามข้อที่1แต่ผมจำได้ไม่กี่ข้อเนี่ย จำได้ข้อเดียวเปล่าไม่รู้ ข้อ1ก็คือต้องลง Windows ใหม่ไหม ตอบเลย ถ้า Windows เก่าของคุณลูกค้ายังดีอยู่ และเป็น Windows 8.1 ขึ้นไป โอกาสที่ไม่ต้องลงใหม่เยอะมาก ก็แค่เสียบไปใน SSD ลูกเดิมตั้งค่าบูทที่ลูกนั้น ไม่ต้องลงใหม่ โอกาสเยอะที่ไม่ต้องลงนะ แต่ถ้ามันไม่ดีแล้วมันติดปัญหาอะไรได้ลงใหม่แน่ หรืออยากลงใหม่เองก็ลงเลย แต่คุณลูกค้าบอกทำไม่เป็น แต่ถ้าเรื่องประกอบทำไม่สำเร็จอะส่งมาที่ช่อง YouTube ผมจัดการให้เลยนะ ส่วนเรื่อง Windows ถ้ามี Windows แท้มา ผมลงให้ หรือผมลง Windows ให้ได้ แต่ต้องเป็น Windows จาก Microsoft เท่านั้นนะ ที่เขาให้โหลดมาลงอ่ะ มันก็จะไม่ Active ไอ้อย่างนั้นนะได้ ของ Microsoft เขาเลย ประมาณนี้ เริ่มการแพ็ค ส่วนคำถามอื่น มีอะไรบ้างอะ อ๋อ บอร์ดใบนี้ใส่กับ CPU Intel Gen 8 Gen 9 ได้ไหม ได้ครับ เขาสร้างมาให้ใส่กับ Intel Gen 8 Gen 9 ครับผม จำได้แค่นี้ 2 ข้อ เพราะว่ามึน น่าจะมีอีกหรือเปล่านะ อ๋อ มีอีกข้อนึง แต่ข้อนี้ไม่ตอบ แต่จะพูดเกริ่นๆว่า backup ไว้ backup ไว้ แล้วมันก็ไม่หายไป นี่พูดเกริ่นๆไว้แค่นี้ คือข้อมูลเก่านั่นแหละครับ backup ไว้ข้อมูลที่เราอยากจะเก็บไว้ ข้อมูลที่สำคัญอะไรก็แล้วแต่ใส่แฟลชไดรฟ์ใส่ฮาร์ดไดรฟ์ external เก็บไว้ ก็จะดีไม่หาย เวลา format SSD ก็ format เต็มที่เลย ก็ของเราไปอยู่ใน external แล้วนี่ ของสำคัญเราอะ วางนี้ ขอบคุณด้วยนะครับที่ดูช่อง YouTube ผม แล้วก็สั่งสินค้าจากผม นี่คลิปแพ็คผมทำให้ตาม Request เลยนะ แพ็คให้ดีๆเลย กับบับเบิ้ลสีดำ จะใส่กล่องใบนี้ไป กล่องนี้ไม่สูงมากนัก แต่ก็สูง ที่จะพอจะใส่2ชิ้นนี้ได้ แต่ความกว้างนี่กว้าง และเป็นเนื้อกล่องที่แข็ง นี่ ดูดิ ได้กว้างใช่ไหม นี่ลงไปได้ เดี๋ยวห่อดีๆก็จะลงไปทั้ง2อันน่ะ แล้วก็ยัดยัดยัดใช่ไหม นี่เอาอีกชั้นหนึ่งดีกว่า อ้าวตัดนี้ลงไป การเก็บเงินปลายทางนะครับ ที่ทดสอบไป อันนี้ก็เก็บปลายทางใช่ไหม อันนี้เก็บปลายทางอันนั้นน่ะ เด้งกลับมาแล้ว ตีคืนกลับมาอีกแล้ว ส่งไม่สำเร็จ ปวดกระบาลเลยอ่ะ มันก็ยังอยู่ในกล่องดีนะ ยังอยู่แบบไม่ได้โดนแกะ มันก็คือ คลิปที่เขียนว่า อะไรวะ เมนบอร์ด แพ็คเมนบอร์ดในอดีตการที่คนดูเยอะๆอ่ะ เยอะสำหรับผมก็คือหลักร้อยนะ ก็คือเยอะสำหรับผมละ นั่นแหละ โดนเด้งกลับมาแล้วนะ ใครสนใจใบนั้นก็ได้ใบที่แพ็คนั่นเลย แพ็คอย่างหนาเด้งกลับมา อย่างหนาเลยอะ หวังว่าใบนี้คงจะไม่เด้งกลับมานะ แต่ใบนี้มาจากช่อง YouTube เลย มีการพูดคุยกัน น่าจะ work มีการพูดคุยกัน มีการขอให้ทำคลิปแพ็คอย่างนี้มันต้อง work สิ อันนี้ยัดเข้าไปเลย ยัดด้านไหนดีวะ อันนี้ดีกว่า ต่อไปแพ็คอันนี้ ซิงค์ ที่ล้างจานก็เรียกซิงค์ อันนี้ก็เรียกซิงค์ เรียกเหมือนกันเลย เราจะมาดูกันว่าอาจารย์ติ่งจะพาไปเจอกับอะไร ชอบพาไปเจอกับอะไรยากๆ ทุกเกมเลย ไม่ว่าเกมอะไร โอ้โห ต้องเล่นยากสุดเสมอ เล่นง่ายๆไม่ได้ บอกเล่นง่ายๆ มันง่ายเกิน ไม่หนุก และยากนี่มันโคตรยากเลย ไม่ใช่ยากธรรมดานะ Divinity มีขั้นยาก ธรรมดา ยาก ยากมาก ต้องเอาแบบยากมากๆเนี้ย ส่วน .a ก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับ กับช่อง จีบีไม่รู้นะครับ ไป รับชมได้ เน้นได้เล่นไม่เน้นชนะ ได้สู้ เน้นได้สู้ ใครที่อยากเข้ามาร่วม วงด้วยก็ได้ครับ มาเลย แต่ ไม่เน้นชนะ บอกไว้ก่อนเลย จะได้ไม่คาดหวังชัยชนะอะไรเลย <laughs> ไม่เน้นชนะ นะครับ แล้วก็ฝาก King Corporation นะครับ สินค้าหามาเรื่อยๆ คัดสรรอย่างดี คัดนานหน่อย อาจจะไม่ได้มีสินค้ามาให้เห็นแบบเยอะๆเยอะๆไวๆนะ เพราะว่าผมคัดจริงๆอ่ะ คัดไปทีละชิ้นอะไรเงี้ย ไม่ดีไม่ปล่อยผ่าน ใช้เวลาคัดนานมันก็เลยจะออกช้าหน่อย แต่สินค้าที่ได้ไปรับรองเลย ผ่านมือผมแล้ว โอกาสที่ผมจะ ปล่อยผ่าน ไม่ปล่อย แบบว่าถ้าไม่ดีอะนะ โอกาสที่ผมจะผิดพลาดเพราะลืมเพราะมี แต่แจ้งผมได้ส่งกลับมาผมเทสให้ ถ้ามันอะไรไงผมรับผิดชอบหมด ดูแลอย่างดี มีประกันจากกิ้งคอป เพราะว่าจะบอกว่า 100% เป๊ะๆทุกอย่างเลย บางทีมนุษย์ใช่ไหม เราเป็นมนุษย์ สมองเราก็ ไม่ได้เต็มร้อยตลอดใช่ป่ะ โดยเฉพาะผม ก็ต้องบอกว่าถ้าผิดพลาด แต่ณปัจจุบันยังไม่มีนะครับ ตอนนี้นะ ในปีนี้นะ ที่ส่งไปแล้ว มีปัญหาอะไรยังไม่มีนะ ก็ถือว่า ดีใจ แล้วก็พูดคุยกันผ่าน YouTube แล้วก็ช่องแชท มีอะไรได้หมด และสิ่งที่ดีใจก็มีอีกก็คือการได้ช่วยแก้ปัญหาให้กับทาง ผู้ติดตามทางช่อง YouTube ที่มีปัญหาประกอบไม่ได้ หรือไปเจอร้านอื่นที่เขาบอกว่าไอ้นั่นเสีย ไอ้นี่เสีย มาหาผมมันไม่เสีย แต่ผมไม่เอ่ยชื่อร้านใครนะ แต่มันไม่เสียจริงๆอ่ะ ผมเทสแล้วอ่ะ และไอ้ที่บอกว่าไม่เสียดันเสีย ก็มี ก็จะมี playlist ส่งมาเรา test นะครับ ไปดูได้เลย ใครติดปัญหาอะไรตรงไหนส่งมาเรา test ทำเท่าที่ทำได้เลย ติดตรงไหนอะไรยังไง แต่ทำช้านะ ทำเร็วไม่ได้ ทำอะไรก็ช้าไปหมด ไม่รีบ เคยรีบแล้วมันไม่เนียนอ่ะ พอช้าๆมันได้จับว่าเฮ้ยหูมีจุดตรงไหนอีกนะรายละเอียดนะ ได้หมด แต่ว่ามีส่งด่วน เพราะว่าเรา test อย่างดีแล้ว แล้วเราก็วางไว้บนหิ้งไง อันนั้นคือ test อย่างดีแล้ว ส่งด่วนก็คือแค่เอามาแพ็ค แต่แพ็คก็ช้าอยู่ดีอ่ะ ก็เนี่ยแพ็คนี้ครับ นั่งหักโฟมอยู่เนี่ย เอื่อยๆ เอื่อยๆแต่ดีนะ มันแน่นนะเนี่ย อันนี้คือโฟมจากกล่อง ป้องกันจอของ ชื่ออะไรวะ Innovo ซึ่งตัวกล่องได้ถูกแพ็คใส่จอไปให้ ลูกค้าท่านอื่นแล้ว ก็เหลือแต่โฟมมันก็เลยเอามาหัก อ่ะ แน่นแล้ว ปิดได้ไหมเนี่ย เอานี่ แปะมาดีกว่า Premium Laser Toner ครับ อ่านว่าอะไร คาติ คาตาไล คา ทรี อ่านไม่ออก ไป พอดีเลยแน่นเลย กล่องใหญ่หน่อยนะ ส่วนสูงไม่มากมาย แต่ด้านยาวด้านกว้างโอเค ส่วนความหนาถึกเลย เฮ้ย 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 เรียบร้อยเสร็จ อ่ะ ส่วน การเคลมของนั้น นี่ที่เคลมมา ASRock ที่เคลมมาแล้ว ฝาหลังไม่มาด้วย ที่ผมตามหาฝาหลัง โทรไปหาทางเจ้าหน้าที่แล้ว นะ บอกว่าเดี๋ยวติดต่อกลับ หลายวันแล้วนะ หายไปไหนอ่ะ ไม่มีเลย จะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ ทำใจแล้ว ขายแบบไม่มีฝาลดราคาไป มีประกันด้วยนะ สภาพอย่างสวยเลยที่กลับมาใหม่ น่าจะเป็น H61M ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือ ติดต่อไปขอฝาหลัง เดี๋ยวทำการติดต่อกลับนะ นี่นั่น ก็ยังไม่นะ แต่ผมก็เฝ้ารออยู่นะ ถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ผมลดราคาขายไป แต่อยากให้ได้อะ เพราะว่าเราเชื่อมั่นในประกันนี้ เชื่อมั่นในประกันนี้ ประกันนี้ เพราะว่าบอร์ดเขายังส่งกลับมาดีดีเลย ส่งกลับมาโอเคเลย แล้วคน มันมีอีกอย่างคือ ผมส่งไป บริษัทนี้ส่งไปเคลม ที่ไกลแสนไกล ส่งกลับมาไม่มีฝาหลัง เป็นไปได้ว่าตรงเนี้ย ไม่ส่งฝาหลังไปให้ที่ไกลแสนไกล เขาก็เลยไม่มีฝาหลังส่งกลับมาไง จริงๆที่ลืมอาจจะไม่ใช่ที่นี่ อาจจะเป็นที่ที่หนึ่งที่ผมส่งไปเพื่อเคลม จบ โอเค ขอบคุณที่ สนับสนุน Geek Corporation มาเสมอนะจ๊ะ